ปูแป้นดองน้ำปลาครับวันนี้เราจะเอามายำนะครับทุกคนยำใส่มะม่วงหอมแดงตะไคร้ครับทุกคนเครื่องหอมต่างๆน่ากินมากยำปูแป้นครับ มากินยำปูแป้นด้วยกันนะครับทุกคนยำปูแป้นวันนี้นะครับสวัสดีนะครับวันนี้กินกับข้าวครับเพราะว่าคราวที่แล้วที่กี้กินส้มตำกับยำปูแป้นไปมีคนบอกว่าต้องเอาไปยำแล้วก็มาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆกินอร่อยมาก เดี๋ยววันนี้จะขอแบบว่า ลองดูว่าจะอร่อยจริงๆหรือเปล่านะครับทุกคน เอ๊ะ <laughs> หรือว่ามันต้องขูดลงข้าวครับ คิดว่าน่าจะต้องขูดลงข้าวแน่เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนประมาณแบบนี้ไหมครับเอาลงไปคลุกแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำพริกกิน อ่ะมาอ่ะชิม อร่อยจริงด้วย มันจะมีความเค็มๆมันๆของตัวปู แล้วก็ตัวเครื่องยำ มะม่วง ตะไคร้ต่างๆ แต่ขี้เกียจแกะอะถ้างั้นกี้ก็อย่างนี้ดีกว่าทุกคน เราค่อยตามด้วยข้าวที่มีพวกเครื่องยำ อร่อย หอมแดงดอง ผักกลุ่ม มีคนบอกว่าไปกินกับพวกน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกกะปิอร่อย บางคนว่ากัดกินได้ทั้งตัวนะพี่กี้ คลุกข้าวสวยร้อนๆ เอาพวกเครื่องยำมาคลุก ส่วนปูเราดูดเอา <laughs> อร่อยเหมือนกัน คลุกลง นี่นะเมื่อกี้คลุกลงไปละ แล้วก็กินกับข้าวของยำ คิดว่าส่วนใหญ่คนที่กิน พวกปูแป้น จะอยู่แถวๆแบบสมุทรสงครามสมุทรสาครอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับจะกินกันเยอะ ก็จะเป็นปูตัวนิ่มๆครับ คือเสือจริงๆอ่ะสามารถแบบ กัดกินได้ทั้งตัว อุ๊ยตายแล้วข้าวจะไม่พอ <laughs> ยำแบบใส่มะม่วงหอมแดงตะไคร้ครับ อร่อย กินแค่น้ำยำก็อร่อยละ <laughs> พอตัดปูเค็มๆไปก็มันได้รสชาติที่ลงตัวดีฮะ ข้าวเข้าไป ปูแป้นเนี่ยเขาลอง น้ำปลากวนมาครับ มันก็จะเค็มๆหวานๆ ดังนั้นน้ำยำกี้ก็จะทำเป็นรสชาติเปรี้ยวเลยครับ รสชาติไม่งงนะครับเพียงแต่ว่า เวลามากินโชว์อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ ลำบากนิดนึงเพราะว่ามันต้องเอาแบบปูมันตัวเล็กอ่ะมันต้องเอามาแบบค่อยๆคลุกกับข้าวไปอย่างเงี้ยครับ รสชาติคืออร่อยเลย อุ้ยเติมข้าวก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคนกี้แกะปูแป้น นี่นะครับทุกคนกี้แกะปูแป้นในจานละแล้วก็จะราดน้ำยำลงไปคลุกกันเลย นี่แหละที่ต้องการ กินเลยครับ อร่อย เค็มเปรี้ยวหวาน มีกลิ่นปู แล้วในจานยำเราใส่ตะไคร้ซอยลงไปด้วย หอมๆ อะไรที่ไม่เคยลองก็ได้ลองตอนทำคลิปนี้นะครับทุกคน <laughs> มันจะฟีลลิ่งเดียวกับการกินแบบเหมือนกิน ปูไข่ดองคลุกกับข้าวสวยแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดประมาณนั้นครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นกลิ่นปูแป้นเนาะก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะของเขา จะมีไข่อย่างเงี้ย อร่อย ถือว่าได้ลองรสชาติแบบแปลกใหม่ในชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งครับ กินพวกเครื่องยำ ร้านนี้เขาก็ดองเค็มพอสมควรเหมือนกัน แต่เขาก็บอกว่าต้องล้างน้ำก่อนครับทุกคน ปูเขาจะได้ไม่เค็ม แล้วก็เวลายำกี้ก็พยายามยำแบบไม่ใส่น้ำปลาแล้วครับ เพราะว่ามันมีน้ำปลามาแล้วเนาะยำก็จะแบบเน้นเปรี้ยวไปเลยครับ เปรี้ยวหวานไป ได้ลองละ จะกินกับพวกเครื่องยำนี่อร่อยครับทุกคน อร่อยเลย อร่อย เค็มอยู่เด้อ เหลือแต่ขาแล้วครับ เพราะว่ามันปูกี้แทะลงในจานเมื่อกี้แล้วก็ยำกินทีเดียวละ ประมาณนี้ครับทุกคนยำปูแป้น เมนูแปลกสำหรับกี้แต่อาจจะไม่แปลกสำหรับหลายๆคนนะครับ ได้ลองกินแล้ววันนี้อร่อยแบบคลุกข้าวกินนะครับแต่ว่าคิดว่าเอาไปตำใส่ส้มตำก็อร่อยนะปูแป้นนะครับแต่ว่าเขาจะมีแค่แบบไม่กี่เดือนเนาะในแบบในรอบปีหนึ่งนะครับ ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินไม่ค่อยได้พูดเลยหลังๆมาเนี่ยสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย